มื้อนี้แม่ๆเฮ็ดกับข้าวมาเลี้ยงกินได้ทั้งสองวงเลยเด้นี่ บอกอยู่ว่าไปเอิ้นโตเกียวมิวสิกมากินน้ำเด้อบัดนี้กับข้าวมาหลาย แต่เขาเจ้าก็บ่มาดอกน้องๆก็สิอยากอาย
เผ็ดมาก เผ็ดอะไรเนาะ จบไลฟ์จะไปซื้อกลุ่มปิด
บอสจำคนเข้ากลุ่มได้แม่นยำใช่ครับ จำได้เพราะผมก็เป็นแอดมินเอง
เออ
แล้วบางที
จำได้หมดเลยใช่ไหมว่าใครซื้อไม่ซื้อแต่
ใช่
เออ
บางทีคนบอกว่าเข้ากลุ่มแล้วยังไม่ได้เห็นชื่อในกลุ่มก็มี
แน่นอนในกลุ่มแล้วเตี๋ย
เอาแก้วน้ำไหม
เผ็ดมากเลยแต่อร่อย
ผัดฉ่าแมน
อืม เราได้ทำกับข้าวแบบ
ใครเป็นคนทำเนี่ย
อุ้ยคือทำแบบพอดีไม่เค็มไม่อะไรอย่างเงี้ย รสชาติแบบ ไม่หนักไปทางใดทางหนึ่ง ทักที่เพจได้เลยค่ะ
มี แม่บอกว่า อยาก ขอไหมบอสปักหมายเลขบัญชีหน่อยจะโอนของขวัญวันเกิดให้น้องเพชรน้องพลอยอันนี้เราไม่อยากทำแบบนั้น
อืม
แต่ว่า กิจกรรมบ้าน AB อ่ะ ทำให้อยู่แล้วทำให้น้องเพชรน้องพลอยแบบของขวัญอะไรประมาณเนี้ย อันนั้นคือแอดมินบัญชี ปักหมุดหมายเลขบัญชีแล้วก็เป็นบัญชีเรานี่แหละบัญชีแอนบอยนี่แหละครับ คือปลอดภัยสบายใจได้ถ้าใครอยากร่วมคิดว่าอยาก support น้องเพชรน้องพลอยให้ของขวัญวันเกิดเนี่ยก็เข้าบ้าน AB แล้วก็ไปร่วม กิจกรรมตรงนั้นก็ได้นะครับ หยอดกระปุกคนละ ตามสะดวก แต่ถ้าให้บอยมัด ปักหมุดหมายเลขบัญชีอย่างสิมันก็สิบ่เหมาะ คือคนที่ให้อ่ะเพิ่นบ่ได้คิดอิหยังดอกคนอยากให้เพิ่นก็ให้แม่นบ่ล่ะครับ แต่ว่าคนบ่อยากให้มันสิมีปัญหา เดี๋ยวสิหาว่าเฮา
ขอเหรอ
ขอ
มันก็ไม่อาจมันอาจจะไม่ดูไม่น่ารักเท่าไหร่เนาะ ก็สิเอาหลายทางแทนตีสิบอก
น้องเพชรน้องพลอยไม่มีกลุ่มบ้านนะครับ ถ้ามีเนี่ยแสดงว่าเป็นกลุ่มที่อย่าเพิ่งไปไว้ใจนะ ถ้าจะทำอยากร่วมจริงๆก็ไปที่บ้านเยบีก่อน ของมีเขาบอกว่ามีคน แบบส่วนเปิดบ้านหักน้องเพชรน้องพลอยยังไม่มีนะยังไม่มีนะครับ ครับ
วันเกิดน้องเพชรน้องพลอยไหม คือ ปีนี้มันตรงกับเลือกตั้งคุณยายไปเลือกตั้งอบต
ก็เลยไม่ได้มา
วันที่ 11บัดนี้ก็เลยบ่ได้มาแต่ว่า12นี่ก็พ่อก็ยังอยู่กรุงเทพแต่ว่าแอนน่ะอยู่ขอนแก่น เพราะว่าวันที่11แอนอยู่มหาอำนาจของพี่เบิ้ล แต่ว่าเดี๋ยวถ้าไลฟ์อาจจะเป็นช่วงกลางวันนะคะอาจจะ หาช่วงเวลาที่จัดไลฟ์อาจจะอยู่บ้านนั่นแหละ แบบเป่าเค้กอะไรกันเนาะเดี๋ยวเราให้ทีมไลฟ์เข้าไปที่บ้าน ง่ายง่ายกว่า จะได้ร่วมเป่าเค้ก ด้วยกัน เนาะก็ดีนะไม่ต้องไปที่ร้าน เพราะว่ามันจัดกลางวันได้เพราะกลางคืนตัวเองก็ไปงานทุกวัน
เขาอยู่กรุงเทพยาวเลยเขาไม่ได้ไปอยู่แล้ว
ไม่ก็หมายถึงว่าหลังตัวเองกลับไปไหม หลังเราอาจจะมีจัดแบบหลัง อาจจะเป็นไลฟ์แถมถ้าเกิดใครเหมาในเนี้ยก็อาจจะเป็นไลฟ์แถมก็ได้ เหมา
Birthday น้องเพชรน้องพลอย
ใช่เหมาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยว รอให้พี่บอยกลับไปก่อนเพราะว่าแอนนะอยู่อีสานเย้าจะมาหอด20 22ก็จะรอพี่บอยอยู่ที่นู่น แล้วก็จะหา โอกาสหาวันมาไลฟ์ให้ช่วงกลางวันก็กินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บัตรจะมา กสิได้จัดร่วมกันกับนาอาร์ตกับวันที่11เพชรพลอยกับวันที่12
กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างครับผมแล้วก็พิมพ์เข้าไปว่าซื้อบัตรนะครับ ซื้อดูเฉพาะรอบวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ย149 บาทได้ดู2วันแต่ถ้าเหมาก็คือ259 บาทได้ดูทั้งเดือนเลยแล้วก็จะมีไลฟ์วันเกิด
บัตรหน้างาน 200
เพชรพลอยด้วย 280
แถมแล้วแถมอีกแม่นค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในไลฟ์ Happy Birthday น้องแฝดนะแต่ว่ามันจะไม่ใช่วันที่12ต้องดูคิวงานพ่อ หาไทยแบบ
ครับ
อันนี้ยังไม่ลงเอาไหม เพื่อนอะ
เอาไว้ด้วย
นามา อยู่น้ำพอบนเมืองนามา ตาใหญ่ๆ เอาไม่ลง
เดี๋ยวให้เอา แต่หนาเป็นแต่ตั้งแต่สร้างอันนี้คือเพิ่นตื่นใหม่เลยนี่
จะได้ดูวันเกิดเต้าด้วยใช่ค่ะจะได้ดูวันเกิดเต้าด้วยหนูเดี๋ยวหนูแถมให้ พี่บอยไม่บอกหรอกหนูแถมเลย แล้วแถมไม่เลย
อันนี้คือฟิวเพิ่น นอนตื่นใหม่พอท่านเบา
ปกติใครในบ้านก็ต้องเป่าเค้กหมดพี่ล่าพี่พิมพ์ก็เป่าเค้กหมด ใช้ดีทุกอย่างเลยขอบคุณมากค่ะเหมาสุดคุ้มมากค่ะใช่ค่ะ เพิ่มเติม มีไหมวันที่9ไม่มี
ไม่มีครับ
แต่ว่าเขา
เดี๋ยวจะให้บ่าวนนท์เอาโทรศัพท์ไลฟ์วันที่9ครับ
ไปด้วยอยู่วันที่9
ไอ้ทีมไลฟ์ไม่ได้จองเขาไว้ครับ
เพราะว่ามันเพิ่งมี เมื่อกี้เขาออกไปซาวยังไม่มีคนเลย นี่ไปพูดอะไร ข้างนอก จ้าขอบคุณจ้า ไปบ้านย้ายเป็นเอาผิดเน่าไปน้ำตัวผิดค่ะ ได้เลยค่ะ เพชรพลอยไม่ได้มาค่ะ เต็งดูคิวงานสิคิวงานของตัวเองอะ หาวัน จะได้แบบว่าบอกเขาไปเลย ตอนนี้น้องพลอยหน้าเหมือนพี่บอยนะ